สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ ยี่สิบห้า ครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านขุนแพทย์ภักดีอำเภอแกลงจังหวัดระยอง วันนี้ทำพิพิธภัณฑ์นะครับนำวัตถุมงคลนะครับมาให้ทุกท่านได้ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันเหมือนเดิมครับ วันนี้เป็นรูปหล่อนะครับ พระอาจารย์สมชายฐิตวิริโยนะครับ วัดเขาสุกิมนะครับอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีครับ วัดเขาสุกิมหรือวัดราชบุรณคุณารามนะครับ อยู่ที่อำเภอท่าใหม่นะครับ วัตถุมงคลชิ้นนี้นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อสมชาย โดยด้านหน้านะครับมีตัวหนังสือระบุว่าพระอาจารย์สมชายฐิตวิริโยจันทบุรีนะครับ มาดูองค์พระนะครับ ผมจะหมุนองค์พระให้ท่านได้เห็นนะครับ ด้านข้างนะครับ ต่อไปด้านหลังนะฮะนะครับ ใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานองค์พระนะครับ รูปหล่อนี้นะครับมีขนาดประมาณหน้าตักประมาณสองเซนนะครับ ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า เซนนะครับผสมระหว่างเนื้อทองเหลืองเนื้อเงินนะฮะมีส่วนผสมของวัตถุมงคลนะครับ นี่คือรูปหล่อพระอาจารย์สมชายฐิตวิริโยนะครับ วัดเขาสุกิมอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ